เอาละครับมาแล้วนะฮะตอนนี้คันปากของเราต้องเอาใจสาวๆนะฮะกันสักหน่อย้หนึ่งเพราะวันนี้สาวหล่อมาด้วย
โอ ค่ะเท่ชะมัดเลยฮะ
ใช่แล้วฮะขอต้อนรับนะฮะน้องๆจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No รักไม่รักอย่ากักเลยครับ
สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องตินากับน้องมีนทายซิใครชื่อตินาคะ
น่ารัก
ฝั่งนู้นนะส
ต้องน้องฝั่งนู้นสิแหมผิมยาวก็ต้องตินา
นี่อยู่แล้วชัวร์เลยหวานๆอย่างเงี้ยตินา
แล้วฝั่งนี้ชื่อมีนบุรีแน่
ชื่อ ไม่ใช่
มีน
คนนี้ต้องชื่อเอก
เอ๊ะ
เอาว่าเท่อย่างนี้ต้องชื่อเอก
เหมือนกูสอนโยคะเลยเหรอ
จ้า
ชื่อเอก
โอ้กูสอนโยคะเราเป็นตุ๊ดไม่ได้เป็น
อย่าไปบอก
ดู
เมาขอโทษ
คือ
หนูชื่อ
อาจจะชื่อ
ติ๊นาค่ะ
ฮะ
อันนี้น้องมีน
อ๋อน้องมีกับน้องตินา
โอ้โหชื่อนี่หวานหวานเนาะ
คือดูจากบุคลิกตรงนี้ที่นั่งแล้วก็ดูจากในหนังเนี่ยคือหนูเล่นเป็นสาวหล่อถูกไหมครับ
จ้ะ
เล่นเป็นใช่ค่ะในเรื่องมี character เป็นแบบอาจจะดูแมนแมนหน่อย
ไม่เป็นมอสนะ
งงน้องงง
แถวบ้านพี่เรียกมอส
เออแล้วชีวิตจริงอ่ะเหมือนในอย่างในหนังไหมคะ
ชีวิตจริงเป็นห้าวไหม
ชีวิตจริง จะคล้ายๆเรื่องการแต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นคนง่ายๆใส่เสื้อยืดเกงยีนรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ย
ห้าวๆไปเนอะตามสไตล์เรา
ถ้าแบบว่า
ใช่แต่ข้างในเป็นผู้หญิงหวาน
จ้
นี่
โอ้
า
สมมติว่า
เชื่อ
ในชีวิตจริงเจอพี่อ้นในชีวิตจริงเจอพี่อ้นทักทายพี่อ้นสวัสดีพี่อ้นเนี่ย
ถ้าพี่อ้นยังไง
สวัสดีค่ะ
โอ้ข่าวอ่ะถ้าในหนัง
ถ้าในหนัง ในหนัง
ในหนังก็สวัสดีค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
มีถอนสายบัวด้วยค่ะ
ไม่
อ๋อเหรอ
อ๋อถอน
คนเรา
ใช
สายบัว
มันไม่จำเป็นต้องเป็นทอมฮะเสมอไปไม่ใช่ต้องเป็นทอมเกรงพี่เอ๋วดีฮะดีฮะ
่
ดีฮะดีฮะดีฮะจับ
เป็นไรครับน้อง
เดี๋ยว
กล้องจับมาทีฮะ
โทษนะฮะ
ดีฮะดีฮะดีฮะ
ที่ท่าอย่างนี้เพราะว่าติดนมใช่ไหมฮะ
พอดีวันนี้ไม่ได้ตับนมฮะ
เรียกว่าหน้าอกแล้วกันโอเค
อ๋อหน้าอกฮะขอโทษฮะ
เออต้องถามมีนดีกว่าว่าให้มีนแบบว่าเล่าถึงติ๊นาหน่อยมีแบบว่ามีมุมหวานๆน่ารักน่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เมาส์หน่อยเมาส์หน่อย
เอาตรงๆคือเขาหวานกว่าหนูอีกนะ
จริงว่าโอ้เนี่ยมีเมาส์สิ
ก็อย่างยังไงนะเวลา
หวานขนาดไหน สะสมคิตตี้หรือว่าชอบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
หวานยังไง
เหมือนบางทีเวลาแบบว่ายังไงอะแต่งหน้าอย่างเงี้ยบางทีก็มาเล็กแก้มสีชมพูมาแล้วอุ๊ยแล้วคือแต่งแล้วสวยกว่าเราอีก
อ๋อ
อ๋อแต่งมาจากบ้านเลยเหรอ
เขาดูแลตัวเองนะ
เหมือนแบบว่าเราไปโปรโมทหนังกัน
เป็นแบบ ใช่หนูก็จะมาแบบหน้าสดเดินๆมานี่มาเป๊ะเลยเป็นแบบชมพูแบบ
นี่ไม่แต่งหน้าเป็นผู้หญิงไม่แต่งหนูออกจากบ้านเป๊ะ
หน้าหวานมาเราแบบอ้าว
อ๋อเสริมสวย
เมื่อเช้าได้ยินเขา brief พี่ช่างแต่งหน้า
ว่า
คอนซีลเลอร์ด้วยนะคะเอาไหมคะคอนซีลเลอร์ด้วยค่ะตรงนี้ให้คุณลงคอนซีลเลอร์ก่อน
นี่อันนี้เรื่องจริงตอนเช้ามาน้องมีนแมนกว่านะมาถึงเนี่ยจับแมลงสาบด้วยมือเปล่าเลยนะตอน
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนั้นโชว์เดวิดคัปเปอร์ฟิลด์แล้วค่ะไม่ใช่น้องมีนค่ะ
จับแมลงสาบ
อ๋อ น้องมีนจะดูห้าวๆกว่าน้องมีนเป็นยังไงให้ติ๊นาเมาน้องมีนมั่ง
มีหงอเป็นคนแบบ
พูดดีๆนะไม่ใช่
โก๊ะโก้อะค่ะ
โอ้โกโก้กังๆเนาะ
ตลกเก๊ๆกังๆสไตล์เขา
หรอ
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
หนูห่างกันกี่ปีเนี่ยเลยอายุเท่ากัน
หนูเป็นพี่มีประมาณปี
ปีนึง
อายุเท่าไหร่ติ๊นาอายุเท่าไหร่
21
เบาๆเนาะ
เจ็ดเองอ่ะ
เบา
อยู่ 20ค่ะ
พี่มีนะ โอ้อ่อนๆเนาะ
ๆ ไหนเล่าเรื่องราวคร่าวๆสำหรับอันนี้เป็นภาค2แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เล่าคร่าวๆภาค2ให้คุณผู้ชมหน่อยว่าเรื่องราวในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างประมาณไหน
เล่าเลยเพราะว่าพี่เผื่อพี่ไม่มีเวลาไปดู
โอเคค่ะ
แต่อย่าเล่าหมดนะ
เอาอย่า
ต้องเล่า
กักไว้ก่อน
เล่า
ถึงภาคแรกก่อนภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรักของหญิงรักหญิงที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆกันมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือว่าสังคมที่ไม่ยอมรับค่ะ
ครับ
ว่าคนทั้งคู่เนี่ยจะแบบฝ่าฟันกันไปยังไง แต่ภาค2เนี่ยก็จะเล่าว่าความรักของคนทั้งคู่เนี่ยประคองกันไปได้ยังไง โดยที่มีระยะทางความห่างไกลแล้วก็มือที่3เข้ามา
โอ้โหเป็นมือที่สาม
นี่คือภาคแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วภาค
มือที่ 3เป็นเนื้องอก <laughs>
โอ้ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
โอ้
โอ้ทุกเนาะ
น้องมีนเล่นเป็นมือที่สาม
เป็น
ใช่ปะ
มันเอาจริงๆก็คือถ้าแบบเหมือนถ้าพูดได้เข้าใจง่ายมันก็จะเรียกว่าเหมือนมือที่สามเลยนะคะแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าได้ลองไปดูเนี่ยจะรู้ว่าแบบมันก็ไม่เชิงมือที่สามเนาะมันเหมือนเป็น
ในภาคนี้
part ที่แบบอารมณ์ว่าบางทีถ้าเราได้ใกล้ชิดใครบางคนที่แบบบางทีมันอาจจะเกิดความรู้สึกดีๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเหมือน
คือไม่ได้ไปแย่งเขามาใช่ไหมแต่คือเรารู้สึกดีกับเขาเรารู้สึกชอบเขา
ใช่ใช่ ใช่มันเหมือน มันหมวดที่แบบเรามันแอบรักบางทีแบบมันเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วแบบบางอย่างเราก็ไม่สามารถแบบหักห้ามใจได้เนาะ
โอ้เรานี่เหมือนชอบจริงๆเลยนะสายตาวาตาเป็นประกายเลยนะ
อ๋อเออเขินนะ
หักมือตัวเองมือจะหักอยู่แล้วนะฮะมืออย่างกับป้องอ้อยเลยนะฮะ มือเล็ก
คุณคะคุณว่าเขาป้อง
คุณล่ะคะ
อ้อย นิ้วคุณอย่างกับหนอนแก้วเขายังไม่ว่าคุณเลยนะคะ ขอโทษแทนเพื่อนร่วมงานค่ะ
ไม่แล้วอย่างน้องติ๊นาอย่างเงี้ย
จ้ะ
ดูแบบว่าหล่อๆเท่ๆชีวิตจริงเนี่ยมีหนุ่มๆกล้ามาจีบไหม
มีมะ
โอ้
ตั้งแต่หนังออกไปไม่มีเลยค่ะ
เลยเหรอ
แต่ดีใจนะคะที่มีแฟนคลับเป็นผู้ชายด้วย ก็มาตาม
เช็คดีๆใช่ผู้ชายเปล่าไม่รู้
เป็นไงรู้ไหม
โอ๊ยชอบ
ผมชอบมากเลย
อย่าตอบหนูไม่ต้องเรียกว่าผมนะมะ
เรียกว่าหนูแล้ว
อ๋อนี่คือหนุ่มๆไม่จีบแล้วอย่างนี้สาวๆมีมาจีบไหมจ๊ะ
ไม่จีบค่ะ
มีต้องมีแหละโอ้ยอย่างเงี้ย
โห
มีแต่สาวๆค่ะ
เยอะมากอันนี้ confirm
แย่งกันนะพี่มีน
คือแบบไปที่ไหนคือแบบ popular มากจริงคือแบบบางทีแบบเราแบบกระเด็นออกไปเลย
ใช่ไหม โอ้โดนเบียดออก
<laughs> คือแบบอันนี้ยอมรับว่า popular มากจริงคือแบบ
แล้วเขาห่วงด้วยนะเวลาเขาชื่นชอบอะแฟนคลับอะเขาห่วงเขาเนาะใช่ไหม
มีแฟนคลับแบบว่าต่างชาติด้วยนะ
อืม
โอ้มีจีนมีอะไรอีกนะ
มีจีนฮ่องกงไต้หวันค่ะแล้วก็จะเป็นแถบบ้านเราฟิลิปปินส์อินโดมาเลค่ะ
ฟิลิปปินส์
แล้วเวลาเขาชื่นชอบเราเขาติดตามยังไงอะเพราะว่าเขาจะคุยส่ง SMS อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ทวิตเตอร์กับแฟนเพจค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็
อ๋อแต่ว่าน้องมีนเนี่ยมาเล่นคล้ายๆเป็นมือที่สามอะไรอย่างนี้ก่อนในเรื่องนี้แล้วกลัวไหมว่าแฟนคลับของพี่ติ๊นาเขาเยอะ
ค่ะค่ะ
โอ้
นะ
เขาจะมาข่วนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหตอนแรกกดดันมากยิ่งตอนนั้นเหมือนแบบมีเขาเรียกว่าปล่อย teaser ไปใน YouTube อะค่ะ
อืม
แล้วลมแบบแฟนคลับแบบไม่เอาไม่เอาอารมณ์แบบเขาจะรักแบบตัวเหมือนตัวคิมกับพายคือเขาแบบตั้งแต่ภาคแรกคือ
เหรอ
อ๋อ
มันน่ารักมากเป็นคู่ที่แบบ
คู่น่ารักเขารักได้เท่านั้น
มันเขาจนแบบอารมณ์แบบอยากให้อยู่ด้วยกันอยากให้แต่งงานกันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนเราแบบเหมือนเข้ามาแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบเหมือนมาแทรกกลางความรักระหว่างเขาตอนแรกเขาก็จะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ
แต่พอเหมือนเมื่อวานเพิ่งมีรอบ
้
press ไปรอบสื่อค่ะ
ค่ะ
พอคนดูจริงๆแล้วเขาก็จะแบบเข้าใจแล้วเขาจะแบบไม่เกลียดแล้วเข้าใจในความเป็นตัวแยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีนก็ไปเปิดใจกับแฟนคลับไงว่าเนี่ยพี่เข้าใจปะล่ะมันเป็นหน้าที่นะคือถ้าพี่ยังจะ
ไม่ได้
ให้เขาเข้าใจ
เขาเข้าใจ
อะไรเขาเข้าใจไม่ต้องไปเปิดใจขนาดนั้น
เอาไม่ต้องเปิดนะ
แต่ตอนท้ายน้องมีก็ในเรื่องนี้คือไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปตายที่นั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นลุคไม่ใช่
อันนั้นมันคนกลางเป็นความรักก็คือ เรื่อง
ตามดิฉันก็ตกใจแล้ว
น้องเขาเกิดไม่ทัน
แล้วดิฉันก็ไม่ทันด้วย
น้องเขางง
อย่าว่าแต่น้อง
น้องเขางงเลยเรายังงง
ไปตายที่ญี่ปุ่นฉันงงมากอุตส่าห์ขอวีซ่าไปตายที่นั่น
เรื่องอะไรอ่ะงั้นในเรื่องนี้น้องมีนเนี่ยเล่นหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกไหมคะ
ค่ะจริงจริงๆก็รับเหมือนรับเชิญมาเรื่องก่อนนี้เป็นรักจัดหนักค่ะแต่ว่าถ้ามาเต็มตัวก็เรื่องนี้เรื่องแรกค่ะใช่
เรื่องนี้เนาะ ยังตื่นเต้นอยู่มะหัวใจเต้นแรงมะ
ไม่ค่อยเหมือนด้วยความที่หนูโชคดีคือเจอผู้กำกับแบบพี่นายสุรสวดีเขาใจดีมากค่ะมันก็เลยแบบไม่ได้กดดันแล้วเหมือนถ้าเวลาเรามีอะไรสงสัยเงี้ยพี่นายเขาจะคอยสอนเหมือนเป็นพี่สาวอะค่ะ
ใช่ไหม โอ้
มันเลยแบบ
พูดคุยกันง่ายทำงานง่าย
มันพอเวลาเข้ากองมันสบายใจมันแบบรู้สึกแบบมันไม่มีความกดดันอะไรอะค่ะ
แล้วเพื่อนๆก็น่ารักเมาส์กันเก่งดี่ดีสนุกสนาน
ใช
เขาว่ามี love scene ด้วยป่ะ
โอ้อยาก
อุ๊ยอะไร
ใช่ไหม
รู้จังเลยอะมีไหมคะ
ระหว่างใครกับใครอะ
ใช่ไหม
มีจูบจริงหอมมีอะไรอย่างนี้มีไหม
ระหว่าง
อืมมีค่ะ
ใครกับใครพูดสิ
ติ๊นากับออมค่ะแต่ว่าเป็นอย่าเพิ่งคิดไกล
ว้า
อ่า
ไม่ใช่แบบ love scene หวือหวาอะไรขนาดนั้นหนังเราก็จะเป็นหนังแบบ feel good แบบใสๆน่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักน่ารัก ไม่ใช่ว่าเป็นจริงจังทำให้ดูได้ไหมล่ะขนาดไหนอะ
ใช่ โอ้โห
ทำกับพี่อ้นอะ
ถ้าอง
โอ้
ไม่ใช่ว่า
ให้เขาทำกันเอง
ไอ้กับ
อะไร ทำกันเอง
เธอก็อาจจะเขินฉันก็มารับ
โอเค
ว่าประมาณไหนล่ะ
ทำพี่อ้นซิทำพี่อ้นซิประมาณไหนอะ
ทำสิ ประมาณแบบ love scene ประมาณไหนอย่ามาเอียงเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตีนะ
ประมาณไหนอะประมาณไหนมองตาเหรอ
แบบ ตามองตาอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ที่นาเดี๋ยวจะแม่จะตี
อ๋อ
ทำ อะไรอีก
ไม่เอาหนูทำไม่ได้
ทำสิ มือเมออยู่ตรงไหนมือเมออ่ะ
เออเมื่อ
หืม ขึ้นไปห้องเจ๊ก่อนมา เจ๊อยู่แฟลต นี่เจ๊อยู่แฟลตแต่นี้ดินแดง ไปห้องเจ๊มา
แล้วน้องมีนอ่ะปกตินี่ก็เล่นหนังนะแล้วมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยมีเจอแต่สาวหล่อทั้งนั้นเลยไหมสาวๆผู้หญิงผู้ชายมีไหมเรื่องเนี้ย
เรื่องแรกใช่ไหม อืม
จริงๆมีน้องผู้ชายเป็นคู่น้องผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าหนูไม่ได้เข้าฉากด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเข้าฉากกับพี่ติ๊นา
อ๋อ
แล้วเวลาหนูเข้าจากพี่ติ๊นาหนูเขินไหม
มากกว่า มันไม่ ก็ไม่เขินเนาะ
ใช่ไม่เขินค่ะเพราะว่ามีพวกเรามีการ
มันมีเวิร์กช็อปก่อนมาเลยใช่
เรียนเวิร์กช็อปใช่ค่ะ
สนิทกันแล้วไม่ต้องเขินต้องอายกั่นแล้ว
ใช
ค่ะ
นี่ติ๊นาเนี่ยรู้ที่มาที่ไปของชื่อติ๊นามา
คือยังไง
ให้ติ๊นาเล่าดีกว่า
ติ๊นาเล่าสิ
ทำไมตินา ทำไมเราไม่ชื่ออัศนีอะไรอย่างเงี้ย เขาชื่อมันแมนสิชื่อตินา
ชื่อบิลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้บิลลี่
ตอนเช้าถามไง หนูชื่ออะไรกันบ้างชื่อติ๊นาค่ะ อะไรเงี้ยทำไมชื่อตินา
งงก็แบบว่าตอนเกิดเนี่ยคริสติน่าอากิล่าดังพอดีดังมากๆเลยพลิกล็อก
อ๋อ
อ๋อพลิกล็อกกันน่าดู
ค่ะแล้วก็
คุณแม่ชอบ
คุณหมอทำคลอดเขาเป็นผู้หญิงคุณหมอผู้หญิงเขาสนิทกับคุณแม่มากเพื่อนสนิทกัน
อ๋อ
นี่
เขาก็เลยบอกคุณแม่ว่าเนี่ย
ให้ชื่อติ๊นาเหรอ
ขอลูกสาวชื่อนี้ได้ไหมหมอชอบมากเลยอ่ะ
นี่คุณหมอกำลังนี่คุณหมอวิสัญญีด้วยนะแล้วก็มีมีดนะแล้วก็มีเนี่ยอย่างนี้ไม่ยากเราสนุกยังรังสนุกนะ
แล้วไงรู้ไหม
อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไหร่ก็เท่ากัน
อะไร
แล้วพอตอนน้องติ๊นาเขาออกมาเหมยอะ
เอาติ๊นาออกมา
เหมยอะ
ก็เลยบอกหมอคะโอเคชื่อติ๊นาหมอจะได้สงบ
เอาชื่อติ๊นาแล้ว
อ๋อนี่ที่มา
ค่ะ
กัน
ของติ๊นาแล้วมีนน่ะทำไมถึงชื่อมีน
อ๋อเกิดเดือนมีนาค่ะตั้งง่ายๆใช่
จบสั้น
เออมี
จ้ะ
นะฮะอย่างนี้นี่เองอ่ะงั้นตอนนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับว่าจะมีกระแสก่อนหน้านี้อาจจะมีหนังแบบชายรักชาย
เนาะ
ค่ะ
กระแสสังคมก็อาจจะต่อต้านเบาๆทีเนี้ยกระแสหญิงรักหญิงกระแสสังคมเขาว่าไงเขาต่อต้านไหมคะ
ตอนแรกตั้งแต่ที่เราทำหนังภาคแรกกันมาเลยทุกคนกลัว กลัวทุกคนคิดว่าเป็นหนังหญิงรักหญิงไม่มีใครกล้าดูหรอกอะไรเงี้ย กลัวว่ากระแสจะไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอทำออกไปแล้วกระแสตอบรับดีเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศค่ะ
นี่ประเทศจีนนะล่าสุดเนี่ยเขาไปสนเจิ้นมาไปซื้อผืนปลอมมา
โอ้โห
อ๋อไม่ต้องบอกหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวโดนจับนะ
พี่รอเล่นนี่มีแฟนคลับชาวจีนเขาฝากมาบอกน้องๆด้วยนะถึงน้องออมด้วยเขาชอบมาก
ใช่เขาชอบมากเขาบอกว่า你是快乐我是好的哈，超都好了，快乐这赚了的，你心母雷啊，这个泰国人啊，
เฮ้ยแปลว่าอะไร
จีนหรือเกาหลี
มัวจะรู้ไหมล่ะ
เขาชื่นชอบมากจริงๆ
เขาชอบจริงนะฮะมีอะไรอยากจะ
ค่ะ
พูดถึงหนังเรื่องนี้อีกไหมฮะรู้สึกว่าจะได้อะไรนะรางวัลเลยมาไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้
อ๋อแล้ววันนี้เรามี
วันนี้เขามีของมาแจกเป็นที่ระลึกของที่ระลึก
อ๋อวันนี้มีของมาแจกด้วย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะ
นี่ไง
อะไร
ว่าเป็นกิมมิคของหนังตั้งแต่ภาคแรกแล้ว เวลาที่เรารู้สึกชอบใครเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามีเหมือนมีผีเสื้อเป็นร้อยตัวบินอยู่ในท้อง
แล้วมันคืออะไรอ่ะมันคือ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรยางลบหรืออะไรอ่ะ
เป็นที่ห้อยกุญแจ
พวงกุญแจ
ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ยังลบ
กุญแจ
ที่ห้อยกุญแจ
เอาออกมาโชว์ดิเอาออกมาโชว์ดิ
พวงกุญแจ
นี่ไงเดี๋ยวจะเอาออกมาให้
ออกมาโชว์
อะไรนะเวลาเรามีความรักเหมือนมีผีเสื้อ
บินอยู่ในท้อง
เป็นร้อยตัวบินอยู่ในท้อง มันจะรู้สึกแบบปั่นป่วนว
บูบูเหรอ
เฮ้ย
ูบค่ะ
ทำไมตอนรักกับสามีแรกๆไม่เห็นมีเหมือนผีเสื้อเลย
เป็นไร
เหมือนมีน้ำกรดรวนอยู่
มีแต่ลม มีแต่ลมโอ้ยน่ารักน่ารัก
นี่ แล้วยังไงให้คุณผู้ชมมาหรือให้พี่
แจกค่ะ 10
แจกค่ะ
อ๋อ 10 รางวัล
รางวัล
นะฮะเอาง่ายๆเลย
โทรเข้ามาในมือถือพี่ไก่
โทรเข้ามาเลยที่นี่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้นะฮะ
โทรเข้ามานะคะ
022720237 10 สายแรกที่เข้ามาก็รับไปเลยพวงกุญแจผีเสื้อน่ารักน่ารักงั้นให้
จ้ะโทรเข้ามา
น้องมีนกับน้องติ๊นาฝากหนังเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับนิดนึงสั้นๆนะเวลาหมดละ
นิดหนึ่งสั้นๆจ้ะ
ก็อยากจะฝากนะคะ อยากให้จริง ๆ มันเป็นหนังที่ด้วยดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องจำกัดว่าจะเป็นหญิงกับหญิงเท่านั้นค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูมุมมองความรักมุมมองหนึ่งค่ะ แล้วก็
หนังน่ารักน่ารักนะ
มีครบทุกรสชาติค่ะรับรองว่าประทับใจแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
Yes or No รักไม่รักอย่ากักเลยพักสอง
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
น้องๆ
ค่ะพรุ่ง
คุณผู้ชมนะครับสวัสดีเลยนะครับ
นี้ห้ามพลาดนะแพนเค้ก
ใครมาแพนเค้กมา
ห้ามพลาดแพนเค้กมานะงั้นลาเลยนะสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มาแม่